สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับวันนี้มา Review Mashall นะครับ Code 25 ตัวนี้ทีเด็ดเลยผมว่า Mashall เนี่ย เพิ่งเข้ามาทำตลาดในเรื่องของ amp sim นะฮะเราเอาปล่อยเจ้า Code 25 ตัวนี้ออกมาจะมีโค้ด50 โค้ด100 วัตต์ด้วยนะครับที่เป็น head แต่ว่าตัวนี้เข้ามาก่อนนะครับจุดเด่นก็คือสามารถที่จะจำลองพวก หัว amp Mashall หลายๆรุ่นนะครับเป็นพวก DSL Silver JCM ต่างๆนะครับแม้เสียงแตกเสียง clean มีครบหมดนะครับมีภาคของเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ก้อนนะครับ overdrive อะไรพวกนี้ delay chorus พวก reverb อะไรพวกนี้ฮะมีครบหมดแล้วก็จำลอง power Marshall ต่างๆ แล้วก็ cabinet ต่างๆด้วยนะครับทีนี้คลิปนี้ผมจะมาสาธิตคร่าวๆเกี่ยวกับข้อดีของมันนั่นก็คืออันดับแรกคือเสียง clean ก่อน เสียง clean นะครับตัวนี้ผมตั้งไว้นะครับ มีคำถามมาหลายคนว่าเวลาเรานำไปเล่นสดเนี่ยเสียงมันจะ ขาดไหมเวลาที่เราเปลี่ยนจากเสียง clean เสียงแตกอะไรเงี้ย ผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ มันเหมือนกับเราแบบ เหยียบเอฟเฟกต์นะฮะลองดูจำลองเหยียบเอฟเฟกต์ดูนะครับ เนี่ย สามารถนำมาใช้งานได้นะครับก็คือ เล่นสดคือมันจะมีฟุตมาด้วยแต่ว่าเราต้องซื้อแยกต่างหากนะครับตัวนี้จะมีUSB Bluetooth ตั้งสาย นะครับต่างๆมี Quick Preset ด้วยต่อ Headphone แล้วก็ต่อ AUX ได้ด้วยนะครับ Foot Switch ก็มีนะครับตัวนี้ที่เด็ดของมันอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือเนื้อเสียงของ amp เนี่ยปกติ amp digital เนี่ยหรือเอฟเฟกต์ digital เนี่ย มันจะให้เนื้อเสียงที่น้อยนะครับตัวนี้เนี่ย เสียงแตกเนี่ยวัดง่ายๆเลยนะครับ เวลาที่เราลด volume ในการเล่นพวกเอฟเฟกต์ digital พวกนี้เนี่ย มันจะหายนะครับมันจะหายว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ เล่นเป็นเสียง clean ได้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือเอฟเฟกต์ดีๆเนี่ยหรือตู้ amp ดีๆเนี่ยมันจะไม่กินเสียงกันหมายความว่าเวลาที่เราเล่นหลายๆสายนะครับยกตัวอย่างให้ว่าผมจะดีดสาย6 5 4 3เนี่ย แล้วก็เล่นโน้ตสาย2เนี่ยแต่ว่าเรายังได้ยินเสียงโน้ตสาย2ชัดเจนอยู่นะครับ เห็นไหมคือมันจะไม่ถูกสายบนกินเนื้อเสียงเข้าไปนะครับลองทดสอบกับเอฟเฟกต์ของคุณได้นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราเล่นลักษณะของการเล่นแบบเกาคอร์ดเนี่ย มันจะได้ยินเสียงสายต่างๆเนี่ยชัดเจนไม่แบบว่า ไม่กลืนกันอ่ะ ลองลด gain นะครับ ได้ sound แตกของ Mashall แบบกัดๆชัดเจนมากแล้ว แล้วก็พวกเสียงโซโล่ต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมากนะครับเวลาที่เราแบบจิ้ม ไม่ต้องเค้นอะไรมากครับปกติต้อง boost ต้องอะไรเพิ่มเติมอีกนะฮะอันนี้จิ้มติดง่ายมากแล้ว กัดปิ้งนี่แบบว่า นี่ตัวเน็กนะฮะ ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถต่อ USB เข้าคอมแล้วก็ใช้อัดเสียงได้เลยนะครับเป็น interface ได้ด้วยเดี๋ยวผมจะลองต่อนะครับคือผมต่อไปแล้วแหละแล้วผมจะเล่นให้เล่น backing track นะครับจาก YouTube นะครับ backing track จาก YouTube นะฮะ แล้วก็แจมไปด้วยนะครับ backing track key C ง่ายๆนะเราจะเช็คเสียงด้วยว่ามันออกแบบชัดเจนไหมนะครับ แล้วลองมาที่ลำโพงตัวนี้นะครับ นะ ประมาณนี้ครับ แต่ว่าลำโพงมันก็จะออกกลางๆหน่อยมันจะไม่เหมือนพวกลำโพงมอนิเตอร์อะไรมากมายนะครับก็สามารถทำให้เราซ้อมได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ เปิดเอฟเฟกต์พวก Cubase อัดได้เลยนะครับแต่ว่าพอดีเครื่องคอมผมไม่ได้มี Cubase แต่ว่าสัญญาณมันขึ้นเรียบร้อยนะครับเราสามารถใช้เจ้าตัวนี้เป็น interface ได้เลยนะค่อนข้างสะดวกทีเดียวสำหรับคนที่ทำเพลงแล้วก็ซ้อมอยู่บ้านนะครับผม เห็นว่าผมค่อนข้างประทับใจนะครับกับตู้เล็กๆตัวนี้ นะครับเพราะว่า โดยส่วนตัวแล้วผมก็ใช้พวกแอคพวกอะไรอยู่ด้วยนะครับเราเห็นว่ามันพอใช้ได้เลยนะสำหรับเอฟเฟกที่ เราสามารถที่จะลด volume เล่นนะครับ สามารถที่จะเล่นสายต่างๆ แล้วได้ยินเสียงชัดเจนเนี่ย ผมรู้สึกว่า amp มันต้องเล่น amp ดีๆเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ พัฒนาการของ digital เนี่ยมันมาถึงจุดที่เรียกว่า ให้ความรู้สึกที่ดีกับ amp digital พอสมควรนะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับเจ้า Mashall Code 25 ตัวนี้ครับผมลองดูครับ ติดต่อที่ CT music ได้นะครับตัวนี้ ลองติดต่อดูนะครับสำหรับเว็บคอร์ดนะครับผม สวัสดีครับ